บอยได้ครับ
หมดเรียบร้อยแล้วจ้า
นี่คือ การจุดถวายบ้านครับจุดถวายเจ้าที่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวป่าสิจุดพลุอีกอันหนึง บ่าวป่าสิจุดให้เบิ่ง ต่อมาครับ นี่คือพลุ แกนตัวเขาจุดแบบนี้ตัว เบิ่งแล้วครับพี่น้อง อยู่ทรงสิ่งบ่ดีให้มันหนีไป ครับพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดพวกเฮาชาวพุทธศาสนิกชนสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้อ่ายามมื้อเช้าก็ได้ไปวัดตักบาตรทำบุญแล้วก็ค่ำมามื้อแลงเนี่ยก็ไปวัดไปว่า จุดเทียนบูชาประทีปเพิ่นพี่น้องเนาะไต้ธูปไต้เทียนบูชาดอกไม้ นะครับแต่ว่าตอนนี้บ่าวป่าก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่เพิ่นปกปักรักษาอยู่บ้านบ่าวป่าซะก่อนจุดถวายเพิ่นเป็นดอกไม้ไฟธรรมดาครับพี่น้องตามประเพณีเดี๋ยวจักหน่อยบ่าวป่าก็สิได้ออกไปวัดไปว่าไปจุดไต้ประทีปนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวบ่าวป่าสิจุดไข่มังกรบูชาครับ
บ่เล่นหยังรุนแรง
นี่ก็บ่ก้าวแล้วติ อันนี้ครับเดินๆเลย เอาก็ฝากไปถึงน้องๆเยาวชนเด้อพี่น้องเด้อบั้งไฟดอกไม้กระโพกอันใดมันแตกแห้งแตกใหญ่ เป็นอันตรายหลายก็อย่าไปเล่นนะครับเนาะ อ่ะ บ่าวปากะ บูชาดอกไม้ เฮียนซานบ่าวปาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วก็จุดบั้งไฟดอกไม้บูชาเพราะเป็นพิธีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าเราสิจุดน้อยจุดหลาย จุดใหญ่จุดน้อยก็เป็นพิธีครับพี่น้องครับเป็นความเชื่อของชาวอีสานบ้านเฮาหรือว่าชาวพุทธศาสนิกชนทุกผู้ทุกคน อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็น วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าวันออกพรรษาครับพี่น้องครับ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดบั้งไฟพญานาคเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ผู้ใดไปเที่ยวออกพรรษากะเดินทางปลอดภัยไปเที่ยวด้วยความสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่าวปากับพ่อไปซ้ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ